ยังเฝ้ารออยู่ทุกวินาทีค่ะ อยากให้สามีนี่ฟื้นตัวโดยเร็วสำหรับคิตตี้คริสติน่านะคะภรรยาของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังจากที่สามีค่ะเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์นะคะทำเอาต้องส่งโรงพยาบาลด่วน โดยทางด้านภรรยาสาวค่ะมักจะโพสต์ภาพและก็เขียนข้อความอัปเดตอาการป่วยของสามีทุกวันนะคะ เพื่อให้แฟนๆที่ติดตามเนี่ยได้ทราบกันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคิตตี้ค่ะได้โพสต์ภาพลูกสาวน้องวาเลนติน่าที่มาให้กำลังใจคุณพ่ออยู่ข้างเตียงคนไข้นะคะ สาวน้อยก็มีรอยยิ้มที่สดใสไม่งอแงแต่อย่างใด ซึ่งคิตตี้ค่ะได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่แปลเป็นไทยได้ว่า พาสายรุ้งแล้วก็แสงแดดมาห้องป้าป๋าเราพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อคุณทุกวันนะคะทำเอาหลายคนที่ติดตามนะคะต่างส่งกำลังใจและก็พลังบวกให้กับครอบครัวของเอสกันตพงศ์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และก็รอลุ้นกันทุกวันนะคะอยากให้พระเอกหนุ่มเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาโดยไวก่อนจะมีข่าวลือแพร่ออกไปว่าเอสกันตพงศ์นะคะออกจากโรงพยาบาลแล้วทำให้ทางด้านภรรยานะคะได้ออกมาโต้และก็ยืนยันความจริงว่าสามียังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเช่นเดิม และหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะจะแจ้งให้ทราบค่ะ โดยทางภรรยานะคะก็ได้เผยว่าฉันได้ยินมาว่ามีข่าวลือมากมาย ว่าสามีของฉันออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราจะขอบคุณมากหากไม่มีข่าวลือเช่นนี้ เนื่องจากเราได้พยายามอัปเดตข้อมูลให้สาธารณชนทราบมากที่สุดแล้ว สามีของฉันยังคงรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล และเราอยู่เคียงข้างเขาทุกวัน หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบที่นี่ หรือโดยการสัมภาษณ์ที่เหมาะสมเท่านั้น ขอบคุณมากค่ะ จนกระทั่งต่อมานะคะก็ทำเอาหลายคนเนี่ยตกใจหนักมากนะคะ หลังจากที่คิตตี้ภรรยาของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์นะคะได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษลง ไอ จี Story ของตัวเอง ซึ่งเป็นข้อความภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยได้ว่าเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วที่เราสู้ไปด้วยกันเคียงข้างคุณในโรงพยาบาลก่อนที่คิตตี้นะคะจะโพสต์ ไอ จี Story อีกครั้งค่ะ เป็นรูปของเอสคิตตี้แล้วก็น้องวาเลนติน่าแล้วก็ลุงออสนะคะ ซึ่งเป็นคุณลุงของเอสกันตพงศ์พร้อมกับเขียนข้อความที่ว่าพวกเราจะคิดถึงลุงออสสุดที่รัก นอกจากนี้นะคะคิตตี้ค่ะยังได้ออกมาอัปเดตรูปผ่าน ไอ จี Story เป็นรูปของตัวเองนะคะ และก็ลูกที่ไปไหว้พระขอพรให้สามีหายไวๆและก็ลุงออสนั่นเองทำเอาหลายคนค่ะก็แคปรูปแล้วก็มาส่งกำลังใจให้คิตตี้นะคะอย่างมากมายเลยทีเดียว และแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่แฟนคลับเนี่ยรอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะเมื่อล่าสุดนะคะทางเพจ Facebook วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะได้มีการโพสต์ภาพพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่สวมชุดผู้ป่วยเผยรอยยิ้มสดใสแชร์ภาพกับภรรยาคิตตี้คริสติน่าและก็ครอบครัวพร้อมด้วยหลวงพี่อุเทนหรือว่าพระครูประหลัดอุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ นอกจากนี้นะคะทางแอดมินเพจวัดท่าไม้ค่ะยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าวันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอสเก่งมากแข็งแรงมากปัญญาดีมากก่อนที่จะลบภาพและก็โพสต์ดังกล่าวออกจาก Facebook ไปนะคะโดยในขณะนั้นค่ะก็มีด้านแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ถามประมาณว่าภาพจริงๆใช่ไหมคะยินดีด้วยค่ะทั้งนี้ค่ะเมื่อเข้าไปดูใน Instagram ของคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์นะคะก็พบว่าในสตอรี่ ไอ จี นะคะล่าสุดได้มีการลงภาพพาลูกสาวเนี่ยน้องวาเลนติน่าไปไหว้พระขอพรโดยสวมเสื้อตัวเดียวกับในภาพของวัดท่าไม้ที่โพสต์ลงอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ยังไงนะคะคงต้องรอทางครอบครัวและก็โรงพยาบาลออกมายืนยันผลการรักษาของพระเอกหนุ่มน่าจะชัดกว่านี้นะคะคุณผู้ชม บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ